แล้วมึงทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรคือมาด่ากูก่อนทำไมหรอก
กูด่ามึงอะไรพูดมาเลย พูดมา ออกไป มึงออกไป ไม่งั้นมันก็จะไปเรื่อยๆคนเริ่มเข้า ออกไป
อยากจะบอกว่า ผมเพิ่งทะเลาะกับเมียมาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งความเป็น Rock and Roll Star ของผมแน่นอนครับเพื่อนๆครับ ผมจะขออยู่และตายบนเวที และอยากจะบอกว่ากูรักเมียกูชิบหายเลยกูรักเมียกูชิบหายเลย
กูรักเมียกูชิบหายเลย
แต่เมียกูแม่งอาจจะโหดไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ขอให้ทุกคนรักเขาด้วยนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ในวงการบันเทิงกับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ